หนึ่งกัดยิ้มหนึ่งสอง กัดไปลูกไปเดินไปเดินตามไปเดินตามไปครับ
มีลูกอมด้วย มีลูกอมด้วยมา
แล้วใส่หมวกก่อนครับลูก
ใส่หมวกก่อน โอ้โหมีลูกอมด้วย แน่นอน โอ้โหหล่อ
เออค่ะไป กัดบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย สนุกไหมสนุกปะครับสนุกปะ
คุณแม่ไปถ่ายรูปเลย
ค่ะ <laughs> อ่ะจับลูก เฮ้ยเจอแล้ว กัดเจออะไรลูก อยู่ในกองเปล่า เฮ้ยระเบิด ขอบคุณครับยังขอบคุณครับไป
โอ้พี่บิวกี้ดุมากดุมาก นี่เลยน้องๆคนไหนชอบ คน energy เยอะๆนะคะแล้วต้องพี่บิวกี้ตัวสีขาวเลย energy เยอะมาก
พี่เบลสั่งเรียบร้อย
เรียบร้อยแต่เรียบร้อยที่งานแต่ว่าก็ใจดีกับน้องๆนะคะตาม
อันนี้จะ friendly นิดนึง
ใช่
friendly นิดนึง
ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะคะ แบบอยู่นิ่งๆพี่เบลสั่งเลยค่ะตัวสีชมพูได้ถ่ายรูปแน่ แต่ถ้าถ่ายวิดีโอแนะนำพี่บิวกี้ ได้คอนเทนต์แน่นอน
เอ๊ะ ไหน
ระวังนะระวังนะ
ว้าวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองสามหันหมูมาหาแม่ด้วย หนึ่งสอง ไป โอ้ย
ถามพี่ขอหมูเด้งได้ไหม
กัด
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไม่เห็น นี่เด้ง
กัดเอาอะไรนู่นนู่นแมคโครเปล่าแมคโครแมคโคร เอาซี่ถือนี่ค่ะ
เอาไหนคะ
เนี่ย
ต่อไปแล้วมาแล้ว เอาอะไรเก็บก่อนเก็บ
โอ้เพียบเลย
ได้หมูเด้ง ภูมิใจกับหมูเด้ง
เออ
เทกระจาดครับแจกอย่างเดียว
เดี๋ยวให้ป้าทรายจัดลำดับของรางวัลก่อน
ครับ ข้างนอกครับเรียนเชิญเข้ามาข้างในเลยครับดันเข้ามาครับข้างในยังว่างอยู่ที่นั่งยังว่างอยู่ครับ
ประเทศอะไร
นี่ไวว่านี่ไวว่า จักรยาน
เรียนเชิญค่ะ
มาแล้วครับ ตัวเล็กลงก่อนลูกตัวเล็กลงก่อนครับลงก่อนลงก่อนลงก่อน
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ หนุ่มหล่อนะคะ ยิ้มหน่อยครับจับด้วยครับ ปรบมือหน่อยค่ะได้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะทุกคนอย่าพึ่ง มีรางวัลอีกนะคะ คะแนนต่อไปลูก คะแนน
ว้าว ขอบคุณครับก่อนลูก
ฟ้าบอกแล้วมีแบทแมน ถ่ายคู่กับคันไหน แล้วจะถ่ายคู่กับคันไหนครับ มาสิมายืนสิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับนี่ยืนหันมาหาป๊าป๊ายืน
นี่ป้าถ่ายรูปให้
อยากเอาอันไหน
อ๋อ เหมือน
ไม่ใช่อันนี้ดิเมื่อกี้ที่มองกล้องครับลูก เออไปถ่ายไอรอนแมนครับ
ยืนข้างบนดิ นั่งได้เปล่านั่งบนกองฟางเออ
นั่งเลย
มองกล้องลูก หนึ่งสอง โอเค
ว้า
แบ็คแมน เฮ้ยแบ็คแมน
เฮ้ยการดูรถแบ็คแมนดิ เฮ้ย รถแบ็คแมน
นู่นนู่นนู่นแบ็คแมนอยู่นู่นมาทางนี้
โอ้ย
โอเค นี่ไง
เฮ้ยการมีเครื่องบินด้วยเหรอ อย่าปีน
ขี่เหรอ ขี่เครื่องบินบ้าง ถ่ายรูปเหรอ